สวัสดีครับ วันนี้อาหารไทยบ้านครูนะทำเมนูอาหารหวานนะครับ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำถั่วเขียวมาต้มกับน้ำสะอาดนะครับ จนกว่าถั่วเขียวจะบานหรือถั่วเขียวสุกพองออกมาเป็นคล้ายๆกับถั่วเขียวปลีออกมานั่นเองนะครับ เราถึงจะใส่น้ำตาลนะครับ เมื่อต้มไปสักพักหนึ่งวัตถุดิบแรกที่เราจะใส่ลงไปต่อจากถั่วเขียวก็คือ ขิงนะครับ ขิงหั่นเป็นแว่นประมาณ สามสี่ แว่นนะครับ เพื่อที่จะดับคาวนั่นเอง เราคอยดูนะครับ ถ้าหากว่าดอกถั่วเขียวบานเมื่อไรนะครับ เราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลเลยนะครับ ตอนนี้ถั่วเขียวของเราเริ่มบานแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ เราต้องต้มอีกสักพักนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ขั้นตอนต่อไปก็คือวัตถุดิบ ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ นะครับ เรามาใส่วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งของเรานะครับ ฟังจากเสียงแล้วเพื่อนๆเดาดูซิว่ามันคืออะไรนะครับ คือไข่ไก่นั่นเองนะครับ หนึ่งลูกใส่ลงไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งคนนะครับ ให้มันเป็นประมาณไข่ดาวนะครับ รออีกสักนิดนึง ให้มัน ไข่แดงด้านในจับเป็นตัวสักนิดนึงนะครับ เราก็เริ่มคนได้นะครับ นิดหน่อย ไม่ให้มัน ติดก้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นใส่อีกตัวนึงลงไป วัตถุดิบตัวนี้เพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงครับ นมจืดนั่นเอง ประมาณสามช้อน สามช้อนโต๊ะนะครับ พยายามอย่าให้ไข่แดงแตกนะครับ โอเค และวัตถุดิบสุดท้ายต้องรอให้เดือดแล้วก็น้ำแห้งกว่านี้อีกสักนิดนึงค่อยใส่วัตถุดิบหลักตัวสุดท้ายนะครับ เอาละครับ ได้เวลาใส่วัตถุดิบตัวสุดท้ายนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนั่นเอง ประมาณสองช้อนโต๊ะหรือสามช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย หลังจากนั้น รอให้ เดือดอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะเสิร์ฟเพื่อนๆให้รับประทานได้เลยนะครับ นะครับ เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ หน้าตาของมันก็ค่อนข้างจะน่ากินนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันแห้งกว่านี้สักนิดนึง เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลมะพร้าวนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ถั่วเขียวต้มไข่จิ้งหรีดนั่นเองนะครับ เป็นภาษาที่บ้านผมเรียกขนมตัวนี้ คนกรุงเทพไม่เคยรับประทานแน่นอนนะครับ มีเฉพาะที่บ้านเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำชิมดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามอาหารหวานของครูณะในเมนูต่อไปในวันข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ